สำหรับกำหนดการประชุมผู้ปกครองโรงเรียนวังวิเศษภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำหนดการวันเวลาดังนี้นะครับสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับกำหนดการประชุมผู้ปกครองในวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเวลาตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงนะครับรับรายงานตัวและลงทะเบียนนะครับสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายก็จะประชุมในวันถัดมาก็คือวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเวลาเที่ยงตรงเช่นเดียวกันครับทั้งสองระดับเริ่มลงทะเบียนที่อาคาร ห้าสิบ ปีสีชมพูด้านหลังผมนะครับที่โรงเรียนวังวิเศษนะครับก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่าน ผู้ปกครองของโรงเรียนวังวิเศษระดับชั้นม.ต้นและม.ปลายที่จะเกิดขึ้นนี้ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิดนะครับก็จะขอความร่วมมือในการประชุมผู้ปกครองดังต่อไปนี้ครับ ลำดับแรกก็ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองทุกท่านได้ตรวจ เอ ที เค เบื้องต้นเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดเพื่อความปลอดภัยร่วมกันของทุกท่านที่จะเข้าร่วมประชุมนะครับและขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองทุกท่านสวมแมสหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาการประชุมในการอยู่ในสถานที่โรงเรียนวังวิเศษครับและเมื่อท่านมาถึงโรงเรียนวังวิเศษแล้วนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจ เอ ที เค สำหรับทุกท่านนะครับโดยขอให้ทุกท่านตรวจ เอ ที เค มาล่วงหน้าและแสดงผลการตรวจ เอ ที เค ต่อเจ้าหน้าที่ และจอดรถได้ที่บริเวณหน้าเสาธงของโรงเรียนวังวิเศษและตลอดแนวหน้าอาคารเรียน ห้าสิบ ปีโรงเรียนวังวิเศษครับ ป้ายอาคารเรียน ห้าสิบ ปีหรืออาคารเรียน สี่ ของโรงเรียนวังวิเศษนะครับเมื่อท่านมาถึงท่านลงชื่อลงทะเบียนและท่านจะได้รับคู่มือนักเรียนนะครับและหลังจากนั้นก็จะชำระเงินบำรุงการศึกษาของโรงเรียนวังวิเศษดังนี้ครับสำหรับห้องเรียนพิเศษคือห้องเรียนห้องที่หนึ่งของทุกระดับชั้นชำระเงินบำรุงการศึกษา สามพันสองร้อยสามสิบ บาทและห้องเรียนทั่วไป จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทครับเมื่อท่านลงทะเบียนและชำระเงินบำรุงการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญท่านที่อาคารกีฬาซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับจะมีนักเรียนนำท่านไปนั่งเพื่อรอฟังนโยบายต่างๆจากท่านผู้อำนวยการและท่านรองผู้อำนวยการครับ หลังจากการประชุมในภาพรวมจากท่านผู้อำนวยการและท่านรองผู้อำนวยการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปท่านก็จะได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่คนที่สองของลูกๆของท่านก็คือคุณครูที่ปรึกษาในช่วงของ Classroom Meeting ครับซึ่งจะมีนักเรียนนำท่านไปยังห้อง Classroom Meeting นะครับก็ท่านผู้ปกครองขอความร่วมมือทุกท่านได้อยู่จนเสร็จสิ้นการประชุมทั้งการพูดคุยรับฟังนโยบายกับท่านผู้อำนวยการและคณะผู้บริหารรวมถึง Classroom Meeting ครับโรงเรียนวังวิเศษยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ และสำหรับในวันประชุมผู้ปกครองทั้งสองวันคือวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม และวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ให้นักเรียนทุกคนกลับบ้านได้เลยนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นคาบเรียนในคาบที่ สี่ ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครับ และจะได้เหลือแต่ผู้ปกครองเพื่อจะได้มาพบปะกับคณะผู้บริหารและคุณครูโรงเรียนวังวิเศษต่อไปครับ